สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมาสอนพับคุไนนะครับเป็นอาวุธลับนะครับของท่านรุ่นสี่นะครับโฮคาเงะรุ่นสี่ในเรื่องนารุโตะนะครับผมถ้าใครเคยดูก็ เคยเห็นแล้วนะครับอาวุธ ชิ้นนี้นะครับที่แบบว่าไว้ใช้วิชาอะไรนะไว้ใช้วิชาเหินฟ้าอะไรสักอย่างครับ สายฟ้าเหินนะครับของรุ่นสี่ของพ่อนารุโตะนะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม เท่มากๆนะพี่นนท์ก็ชอบนะครับอันนี้นะพี่นนท์ดูในนารุโตะก็เลยชอบนะครับ อ่าวันนี้ก็มาสอนพับคุไนให้ดูเลยนะครับผมมาก่อนที่จะไป รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่นนท์นะครับกดไลค์ให้ถึงพันไลค์ด้วยนะครับผมมาอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับก็ พับสามเหลี่ยมกระดาษแบบนี้เลย ง่ายๆนะครับผมการพับคุไนนะครับอาวุธลับของท่านรุ่นสี่นะครับผม แต่ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะครับผมทำใจเย็นนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมมันจะได้ออกมาดีนะครับ ถ้ารีบก็จะออกมาเบี้ยวๆไม่สวยนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับพับไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับผมสบายๆนะ ปึ๊บ นี่นะครับพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ไอ้ที่เราตัดทิ้งเราก็ไม่ทิ้งนะครับผมเราก็เอามาพับแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ตัด ชึบนี่ ทำไว้สองอันนะครับผมเราก็พับอีกอันหนึ่ง ทำเหมือนเดิมเลยพับแล้วก็ตัดนะครับ ชึบนี่อันนี้อันนี้เราทิ้งได้แล้วนะครับ <laughs> มาเราก็จะได้เศษสองอันแบบนี้นะครับเราเก็บไว้ก่อนนะครับเรามาพับอันนี้ก่อนนะครับผม ตัวดาบมันนะครับอ่าให้เราทำการพับเข้าแบบนี้เลย ปึ๊บเล็งให้ตรงนะครับ อ่าแล้วก็ทำการรีดเลยปึ๊บ อีกข้างนึงก็พับเข้าเหมือนกันเลย พับง่ายๆนะครับผมพี่นนท์บอกว่าพับง่ายๆนะครับ แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับพับก็พับเรื่อยๆนะครับพับชิวๆนะ ปึ๊บนี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็พับเข้าแบบนี้เลยปึ๊บ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เอา เทปนะครับเทปใสนะครับผม อ่ะเอาก็ยาวพอสมควรนะครับผมเราก็ติดไว้แบบนี้นะครับ ติดปุ๊บเข้าไปแบบนี้เลย ปุ๊บ นี่นะครับ แล้วเราก็พลิกมามาติดนะครับฝั่งนี้ปุ๊บ โอเคพอเราติดแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ปุ๊บ เราก็พลิกมาติดไว้แบบนี้ก็ได้นะ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะให้เราบีบนะครับ ให้เรา ให้เราสังเกตข้างในด้วยนะครับให้เราสังเกตอันนี้ข้างในด้วยนะ แบ่งแบ่งแบ่งกระดาษไว้นะครับผม นี่นะครับ แบ่งกระดาษตรงนี้ไว้ด้วยนะ นี่ นี่นะ แบ่งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็บีบนะครับ โอเค แล้วก็บีบแบบนี้เลยนะครับนี่ กระดาษมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับข้างในนะอ่ะ เห็นไหมโอเคนะ ให้เราทำการบีบเข้ามาแบบนี้นะครับผม นี่นะสังเกตได้ว่าเส้นมันจะตรงกันพอดีนะครับอ่ะให้เราทำการรีดข้างๆเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่าพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราทำการตัดเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าเราต้องการ เราต้องการความยาวหัวขนาดไหนนะครับนี่ แล้วแต่เลยนะครับว่าเราต้องการความยาวไอ้ตัวนี้นะประมาณไหนนะครับเราก็ตัดประมาณนั้นนะครับพี่นนท์เอาประมาณนี้นะครับประมาณ ประมาณสักข้อประมาณนิ้วหนึ่งนะครับประมาณนิ้วหนึ่งนะ โอเค พี่นนท์ก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าพอเราตัดได้แล้วนะครับอ่า เราก็มาสังเกตกระดาษข้างในนิดนึงนะครับ กระดาษข้างในนะนี่ มันถ้าเกิดว่าอยู่ข้างบนอ่ากระดาษกระดาษอันนี้นะครับอยู่ข้างบนหมดเลยเราก็ดันลงมาข้างล่างนะครับดันสองอันนี้นะครับลงมาข้างล่างนะครับ นี่ให้มันอยู่ข้างล่างให้มันเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็บีบแบบนี้นะครับผมปึ๊บ นี่ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งที่เราติดอ่ะให้มันอยู่ด้าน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 ซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ครับแต่ถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้มันจะไม่ถูกต้องนะครับมันจะไม่สวยนะเห็นไหมให้เราบีบเข้าแบบนี้นะครับ ให้เราบีบแบบนี้นี่ให้มันอยู่แบบนี้นะครับมันจะได้สวยนะ นี่เห็นไหม โอเค พอเราตัดมาแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเล็งนะครับ ให้เราตัดข้างๆแบบนี้ด้วยนะครับผม ปุ๊บแบบนี้เลย ทั้งสองข้างนะครับเราตัดทั้งสองข้างนะถ้าเกิดว่ากลัวมันไม่เท่ากันเราก็เอาอันนี้มาวัดนะครับผมมาวัดแบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็ตัดนะครับ ปุ๊บนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะแล้วเราเอามาพับคีบมันนะครับผมขั้นตอนต่อไป เราก็พับเข้าเหมือน อันใหญ่เลยนะเหมือนอันใหญ่เลยนะอันเล็กก็พับเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็รีด ปุ๊บ ทำเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับทำแบบชิวๆชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารีบทำเกินไปมันก็จะออกมาไม่ดีนะครับออกมาไม่สวยนะ ปุ๊บนี่ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับพอได้แบบนี้แล้วเราก็พับเข้านะครับ แล้วเอา เอาเทปใสนะครับมาติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้เพื่อให้มันติดกันนะครับผมโอเค เราก็เทปใสมาติดนะครับปุ๊บ นี่นะครับผม แล้วเราก็ติดปุ๊บแบบนี้เลย ปุ๊บ โอเคทั้งสองอันนะครับ
อันนี้เราก็พับเหมือนกันเลย โอเค
นี่นะครับอันเล็กพี่นนท์ได้สองอันแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปแล้วให้เราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บ อันหนึ่งนะ อันที่สองก็ปุ๊บ แบบนี้เลย แล้วเราก็มาเล็งนะครับเราก็มาเล็งให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะ ตามตามความโค้งนะครับตามความเฉียงที่เราต้องการนะครับผมเราจะเอาเฉียงประมาณไหนเราก็เล็งเอาเลยนะครับอ่าพี่นนท์เอาประมาณนี้นะครับเล็งประมาณนี้นะครับ แล้วให้เราทำการตัดเลยนะครับผม พอเราเล็งได้แล้วเราก็ทำการตัดเลยปุ๊บอ่านี้เราก็ทิ้งนะครับ ปุ๊บ โอเคขั้นตอนต่อไปให้เราเอาออกนะครับเอาออกปุ๊บแล้วเรามาเล็งแบบนี้นะปุ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับผม ให้เรามาเล็งแบบนี้นะครับปุ๊บ เสียบเข้าไป และให้ให้เหลี่ยมตรงนี้นะครับชนกับตรงนี้พอดีปุ๊บ ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการตัดออกเลย ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับผม นี่เราก็จะได้อันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาต่อติดเทปใส่ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย อ่าเราให้เราเอาอันนี้นะครับ มาเทียบกับอันนี้เลย มาเทียบกับอันนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องวัดอีกรอบหนึ่ง เราก็มาเทียบกันแบบนี้เลย มันจะได้เท่ากันนะ แล้วเราก็ทำการตัดทิ้งเลยครับผม ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย โอเค ขั้นตอนต่อไป เราจะเอามาติดกันแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะ เราจะเอามาติดแบบนี้นะครับผม นี่ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นคุไนนะครับ โอเค ให้เราติดเทปใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ทำการติดตรงนี้ก่อน แล้วก็เอามาทาบกับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับผม ง่ายๆนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ตัด ปึ๊บ นี่นะครับผม แบบนี้นะ ทั้งสองด้านนะครับผม ปึ๊บ นี่ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง ความใจเย็นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรีบทำชิวๆไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผม ปึ๊บ นี่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เรากลับด้านเรามาติดฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ติดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลย นี่โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำด้ามมานะครับ ด้ามจับนะครับ ให้เราเอากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม สีเดียวกันนะ เอาสีเดียวกันนะครับผม อ่ะ ให้เราทำการม้วนนะครับผม ปึ๊บ โอเค พอเราม้วนได้แบบนี้แล้วเราก็เอาเทปใส่ติดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอายัดเข้าไปข้างในเลยครับผม ตรงรูกึ่งกลางนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จนสุดนะ จนสุดเลยนะครับผม แล้วก็ที่เหลือให้เราเล็งเอาว่าเราจะเอาด้ามประมาณไหนนะครับ อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ พอดีนะครับผม แล้วเราก็บีบนะครับ บีบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำโค้งๆหน่อยนะครับผม นี่นะ ให้เราทำการบีบแล้วก็เราทำโค้งๆนะครับ อ่า กระดาษค่อนข้างแข็งนะ ตรงนี้นะ โอเค ให้เราเอาประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ เราก็จะตัดตรงนี้ทิ้งเลย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่เราก็จับไว้ประมาณนี้นะครับ จับไว้นะครับ แล้วเราก็เอาเทปใส่นะครับ มาติด โอเค ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ เราก็เทปใส่ติดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม นี่ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็แค่เอากระดาษสีอื่นมาพันตรงด้ามมันนะครับ เพื่อความเท่นะครับ โอเค พี่นนท์จะใช้เป็นสีเขียวนะครับ น่าจะเข้ากันนะครับ อ่า เราจะทำเส้นมันนะครับ เส้นเราก็ทำการพับครึ่งแบบนี้เลย ปุ๊บ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะครับผม ปุ๊บ แบบนี้นะ แล้วเราเราก็ตัดข้างนี้ครับผม ปุ๊บ สักสองรอบนะ สักสองทีนะ ปุ๊บ นี่เราต้องการแค่สองเส้นนะครับ ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเทปใสนะ เทปใสนะครับ มาติดไว้ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการติด ตรงนี้ ปุ๊บ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดตรงนี้นิดนึง ปุ๊บ เพื่อให้เราเอาพาเทปติดได้นะครับ ปุ๊บ แบบนี้นะ ปุ๊บ โอเค ให้เราทำการเริ่มหมุนเลย เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะได้เท่ขึ้นนะครับ ปุ๊บ โอเค สุดแล้วเราก็ตัดทิ้งนะครับ เทปใสมาติด เหมือนเดิม ปุ๊บ แบบนี้ อ่ะ มันยังไม่ มันยังไม่มิดนะครับ มันยังไม่มิด เราเอาอีกเส้นหนึ่งนะครับผม เราเอาอีกเส้นหนึ่ง ทำการติดไว้ข้างนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็ตัดตรงนี้นิดนึงปุ๊บ อ่า ให้เราติดได้นะครับ ปุ๊บ นี่ เราก็ทำการหมุนนะครับ อ่า เราก็ทำการหมุนเลย ปุ๊บ นี่ แล้วก็จนสุดนะครับผมเราก็ตัด นี่ตัดประมาณนี้เลย เราก็ เทปใส่มาติดเหมือนเดิมนะ โอเค นี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ กับ อันนี้นะครับ สีไหนสวยกว่านะ พี่นนท์บอกว่าสีนี้สวยกว่านะครับ สีเหลืองนะครับ กับสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าใครมีสีดำนะครับ แนะนำว่าตัวดาบให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัว ด้ามจับให้เป็นสีขาวนะครับ ก็จะเท่นะครับ พี่นนท์ว่านะครับ นี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คุไนนะครับ อาวุธลับ อาวุธนินจาของท่านรุ่นสี่นะครับ ของท่านรุ่นสี่ก็คือพ่อของนารุโตะนั่นเองนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม นี่ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็ฝากติดตาม คนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ